เฮ้ยช่วงนี้มันก็ต้องไถนาแต่ตอนนี้เราไม่มีรถไถนาเลยไม่รู้ว่าจะหารถได้ยังไง โอ้ยนี่มันร้านขายรถนี่มันต้องไปเลือกซื้อสักหน่อยแล้ว ไหนดูซิว่ามีรถไถนาที่เราต้องการอยู่หรือเปล่าโอ้นี่มันคูโบต้าอีแตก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 นี่เฮ้ยมีให้เลือก2คันเลย อันนี้เป็นรถไถเดินตามส่วนก็นี่เป็นรถไถ แบบไม่ต้องเดินตามเพราะว่ามันต้องขึ้นไปขี่นะเฮ้ย เดี๋ยวถามเซลล์นะเซลล์นี่ใช่เซลล์หรือเปล่านะใช่เซลล์ขายรถไหมนั่นเอ้ยสวัสดีครับคุณลูกค้าว่ายังไงครับผมมีอะไรต้องการให้ช่วยเหลือไหมครับแล้วใครมึงมาจ้องหน้าจ้องตา <laughs> คนกำลังจะขายรถเนี่ย พ่อค้าครับ ผมต้องการรถไถเพื่อที่จะเอาไปไถนาต้องไปพ่อค้าใส่ชุดวินมอไซค์ครับเนี่ยพอดีผมว่างจากการวิ่งวินมอไซค์ผมเลยมาเป็นเซลล์ขายรถชั่วคราวครับผม คือผมจะขายผมจะพูดกับลูกค้าแต่ทำไมมันมีคนมายืนขวางทางแบบนี้เนี่ยฮะเฮ้ยมันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเขาเซ็ตหย่อ2ห่อ4ห่อใส่ไข่ฟองด้วยพ่อค้าครับผมต้องการรถไถ1คันครับผมราคาเท่าไหร่ครับนี่ผมต้องการคันนี้ครับคันนี้งั้นเหรอคันนี้เนี่ยผมขายในราคา 499,999 บาทครับผมไม่ทราบว่าลูกค้าสนใจคันนี้ไหมครับผมสนใจคันนี้ครับพ่อค้าเพราะว่าผมไม่อยากเอารถไถอีแท็กเดินตามฮะเพราะว่าขี้เกียจเดินผมอยากจะขี่เอาให้มึงมาบังกูอีกแล้วเนี่ยก็รักขายรถอยู่เฮ้ยได้ครับพ่อค้าครับงั้นก็จ่ายเงินเลยนะครับผมเชิญที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นจุดขายเงินไม่ใช่จุดจ่ายเงินได้เลยได้เลยนี่เหรอจ่ายกันตรงนี้เหรอ 499,999 บาทเอาไปเลยเด้ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับไว้มีโอกาสไว้ใช้บริการใหม่มาซื้ออีกคันนะครับผมได้สิพ่อหนุ่มเดี๋ยวลุงมาซื้อคันใหม่นะถ้าลุง ถูกใจรถคันนี้เดี๋ยวลุงขี่กลับบ้านเลยละกันนะ ไหนลองดูซิว่ารถไถร้านนี้มันดีหรือเปล่าไหนลองดูซิเฮ้ย มันก็ได้อยู่ ลองระบบผานดูสักหน่อยนึงไหนระบบผาน เลยสามารถเปิดเครื่องยนต์ได้ลุงชอบคันนี้ป่ะ เฮ้ยสามารถเปิดเครื่องยนต์โอ้ยโคตรซิ่งเลยออกตัวล้อฟรีเนี่ย เฮ้ยแล้วลุงลองไปไถนาดูสักหน่อยนึงก่อนว่าคันนี้มันจะไถนาดีหรือเปล่า โอ้ยโคตรแรงโคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตรายเลย คันนี้ลุงชอบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันฟินมันสนุกซะเหลือเกินจากวันนี้จะมีเรา และนายเอ้ย พี่เสกอยากขับมอไซค์สักคันวะเอ้ยไม่ทราบว่ามีร้านขายมอไซค์แถวนี้ไหมพี่เสกแบบว่า อยากได้รถมอไซค์รับจ้างสักคันหนึ่ง <laughs> เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่เป็นมอไซค์รับจ้างดิ สวัสดีครับเฮ้ยนี่มันพี่เสกโลโซนี่หว่าพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับน้องว่าไงครับ พอดีว่าพี่เสกอยากได้มอไซค์สักคันหนึ่งอะว่าน้องมีรถคันไหนแนะนำไหมนี่เลยพี่เสกนี่เลย PCX 160คันนี้เลยพี่เสกเหมาะกับคนอย่างพี่เลยเนี่ยโอ้โห พี่มันไอดอลของผมเลยพี่ ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ พี่จะเอารถไปใช้งานสักหน่อยเพราะว่าพี่อยากขี่มอไซค์เป็นของตัวเองแล้วพี่ไม่อยากขี่มอไซค์รับจ้างแล้วช่วงนี้น้องได้เลยพี่ได้เลยนี่พี่คันนี้เลยพี่ราคา 110,000 บาทนะพี่จัดไปเลยครับพี่เสกโลโซใช่เหรอน้อง 110,000 บาทเหรอเอ้ย อย่างนี้ต้องจัดสักหน่อยนึงละเราไปจ่ายตังค์ดีกว่าน้องได้ครับพี่ตามผมมาเลยครับเดี๋ยวผมพาไปจ่ายตังค์ครับผมที่เคาน์เตอร์ตรงนี้เลยครับพี่มาตามผมมาตามผมมาไหนดูซิเอ้ยพี่เสกมีมอไซค์ขี่สักคันหนึ่งแล้วว่ะเอ้ยสุดยอดไปเลย เฮ้ยทำไมน้องนอนอย่างนี้น้องพี่จะมาจ่ายตังค์นี่แหละพี่จ่ายตังค์พี่ก็ต้องขึ้นมาบนเตียงอาจจะเฮ้ยไม่ใช่ละพี่เฮ้ย อะไรของไอ้นี่วะฮะเป็นเซลล์ขายมอไซค์แบบไหนวะเนี่ยโอ้โหเสียวซะเหลือเกิน ไหนดูซิมอไซค์คันนี้เป็นของพี่เสกนะ เอ้ขึ้นไป ลองขับดูซิ เฮ้ย คันนี้มันได้การว่ะพี่เสกถูกใจคันนี้ พี่เสกจะยกล้อไม่ได้ยกไม่ได้ หมอมใส่ เข้าโค้งแบบตึงๆโอ้พี่เสกโอ้ พี่เสกลงไหนาเอ้ยส่งเออยากจะได้กระบะซิ่งไว้แซะสักคันหนึ่งไปหาซื้อรถกระบะซิ่งดีกว่าเอ้ยร้านนี้มันร้าน CoNela มอเตอร์นี่ว่า ลองดูซิเผื่อร้านนี้จะมีของดีเอ้ย ไหนดูซิโอ้โหคันนี้โตโยต้าหน้าอะไรนะหน้า ไม่พูดดีกว่านะเฮ้ยกะว่าจะเล่นมุกสักหน่อยนึง คนมันหล่อมันเฟี้ยวมันเท่มันตึงอะนะ ว่าแต่ไหนเชลขายรถอยู่ไหนวะ ไอคนนั้นหรอวินมอไซค์นั่นนะอะไรวินมอไซค์วะอะใครมาวินมอไซค์อะไรแถวนี้เอ้ย นี่วัยรุ่นทรงเอสวัสดีครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวพี่วินคือเซลล์ขายรถเหรอครับพี่ทำไมพี่แต่งตัวเหมือนวินมอไซค์เลยพี่จะไปวิ่งวินมอไซค์เหรอครับเนี่ยผมไม่ได้จะวิ่งมอไซค์สักหน่อยผมเป็นเซลล์ขายรถผมแค่เอาเวลาว่างไปวิ่งมอไซค์เพื่อหารายได้เสริมนิดเดียวแค่นี้แปลกตรงไหนผมเป็นเซลล์ขายรถดิอ้าวเหรอครับพี่โอ้โถเฮ้ยพี่ทำให้ผมเข้าใจผิดโอเคพี่ผมคือผมต้องการรถ กระบะซิ่งทรงเอสักหนึ่งคันที่แบบว่าแรงๆตึงๆแบบขี่แบบสาวกรีดการ์ดเลยนะพี่มีแนะนำผมไหมพี่ถ้าแบบเอาขี่แบบสาวกรีดการ์ดเลยใช่ไหมน้องได้เลยเดี๋ยวพี่วินแนะนำเองนี่น้องคันนี้เลย นี่โตโยต้า อะไรก็ไม่รู้นะฮะน้องอยากได้น้องซื้อไปเลย <laughs> เดี๋ยวนะพี่เป็นเซลล์ขายรถแบบไหนทำไมพี่ไม่รู้จักยี่ห้อรุ่นซีรีส์รถเนี่ยพี่คือพี่มีหน้าที่ขายน้องมีหน้าที่ซื้อน้องก็ซื้อไปเถอะน้องอย่าพูดมากได้ไหมเดี๋ยวป้าเหนียวซะเลยเนี่ยทรงเออะไรนะฮะไม่ได้กลัวนะเฮ้ยบอกไว้ก่อนโหพี่แม่งโคตรนักเลงเลยว่าโอ้พี่ผมนี่ยอมใจพี่เลยผมชอบแบบนักเลงแบบนี้พี่เอ้ยผมซื้อเลยพี่คันนี้เลย เดี๋ยวผมจะไปแซดสักหน่อยนะ โอเคน้องจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยแล้วก็ออกไปแซดเลยไหนลองดูสิคันนี้มันแรงหรือเปล่าเฮ้ยกระบะซิ่งคันนี้ถูกใจผมมากเลย ขี่ไปสาวต้องกรีดการ์ดแน่นอนเดี๋ยวนะการที่เรามาซื้อรถเราก็ต้องเช็คภายในสักนิดนึง ไหนดูสิเช็คภายในก่อนรถไปไหนฮัลโหลเฮ้ยรถวิ่งเอง รถผีสิงหรือเปล่ามันหลอกเอารถผีสิงมาขายให้เราหรือเปล่าวะไอ้ วินมอไซค์คนนี้ลืมใส่เบรกมือใส่เบรกมือไว้ก่อนโอเค โถ่เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ยตายเถอะ โอ้ย เครื่องยนต์ซิ่งเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรามากเลยโอ้ยเครื่องซิ่งท่อดังล้อเล็กล้อบาง ใส่เหล็กท้ายด้วยโอ้โหโคตรเท่เลยมีเหล็กค้ำท้ายไทเทเนียม เอามันนี้มันเขียนว่าอะไรเปิดฝาท้ายได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวนะรถมันเปิดฝาท้ายไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปซิ่งดูก่อนละกัน โอ้โหมันโคตรแรงโคตรแสดเลย ปิด traction control แล้วก็วิ่งเลย โคตรซิ่งโคตรแซด โคตรแรง ไหนลองวิ่งทางตรงดูสิ จะแรงอย่างที่แบบว่าเขาล่ำลือกันมาหรือเปล่ารุ่นนี้ เห็นรีวิวมาคร่าวๆเห็นบอกว่าแรงมากเลย โอ้โหร้อยเหยียบร้อยเกียร์ห้าเหยียบไป150 160 200เฮ้ยคันนี้มันโคตรเอาเรื่องเลย แม่ช่วงนี้เราขายรถได้ดีซะจริงๆเลยอ่ะ เราไม่ต้องไปวิ่งวินมอไซค์แล้วมั้งนี่เรามาขายรถอย่างเดียวก็น่าจะรุ่งแล้วมั้ง <laughs> หลอกไอ้พวกคนโง่ซื้อรถเนี่ยจริงๆมันเป็นรถมือสองนะฮะแต่เรามาทำให้มันเหมือนรถมือหนึ่ง <laughs> 1 2 1 2 1 2 3โอ้ย โอ้ยกว่าจะเดินถึงบ้านนี่ก็น่าจะนานแสนนานเอ้ยเพิ่งปลดจากประจำการทหารมาจากขับรถกลับบ้านแต่ไม่มีรถสักคันต้องแวะซื้อรถหน่อยเฮ้ยอันนี้ร้านอะไรเนี่ย เฮ้ยต้องเข้าไปเช็คดูสักหน่อยหนึ่งแล้วเฮ้ยทำไมเสียงกูดูแก่จังวะเนี่ยกูเป็นทหารนะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับพี่ นี่ใช่ร้านขายรถไหมครับพี่
ใช่ครับน้องอันนี้คือร้านขายรถครับว่าแต่พี่ต้องการรถคันไหนครับผมสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับผมรถมือหนึ่งนะฮะมั่นใจได้เลยครับไม่มีขีดไม่มีรอยเครื่องใหม่สดออกจากร้านมือหนึ่งโดยตรงเลยนะครับพี่ครับ
จริงเหรอน้องรถมือหนึ่งจริงเหรอพี่อยากได้รถที่แบบเป็นแนวแบบว่า adventure พาผจญภัยเข้าป่าเข้าดงได้อะไรแบบนี้น้อง
พี่ครับผมแนะนำคันนี้เลยครับพี่นี่ครับพี่รถคันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับพี่มากเลยครับเป็นรถแบบ SRV SXWA SURZ นะครับพี่ พี่สามารถเอาไปขี่ได้แบบลุยเข้าป่าเข้าเขาได้เลยนะครับพี่
คันนี้เหรอน้องเอ้ยมันก็ดีนะเนี่ย เสียงน้องเป็นอะไรก่อนน้องโอเคใช่ไหมเนี่ย
ผมโอเคครับพี่ พี่อยากได้คันนี้ใช่ไหมครับราคา 99,999 บาทมีทอนนะฮะ100,000 มีทอนนะฮะพี่
100,000 บาทมีทอนเฮ้ยแต่มันแพงจังวะนี่เฮ้ยกระเป๋าตังค์มันตัวมันสั่นเหลือเกินนะ เออมันก็ต้องจัดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวดีกว่าเดินกลับบ้านนะเฮ้ยงั้นผมเอาคันนี้
ได้เลยพี่เอาขึ้นไปเลยพี่
ไหนดูซิลองขับดูซิ มันจวดจ้าดหรือเปล่าเฮ้ยการออกตัวถือว่าดี การทรงตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจ้า